Is this what you want now? Feels like you're looking for something better. Uh huh. Uh huh.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบียร์แล้วก็พี่หมีใหญ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีราชาเนาะแถวแหลมฉบังนะคะ ก็วันนี้มาเที่ยวศรีราชากันนะคะ เดี๋ยวประเดิมกันที่ร้านมื้อกลางวันก่อนจริงๆบ่ายโมงแล้วแหละนะคะ ก็เดี๋ยวมาที่ร้านโต๊ะครูนะคะ ครูที่แปลว่าลูกเรือนะ ไม่ใช่คุณครูนะไป สี่อย่างนะคะ ตอนนี้มาสองอย่างแล้วนะคะ มียำหอยนางรม แล้วก็แกงเขียวหวานกุ้งนะคะ แกงเขียวหวานกุ้งเดี๋ยวให้พี่หมีชิมแล้วกันน้องเบียร์กินกุ้งไม่ได้นะ แล้วก็มีห่อหมกทะเลนะคะ แล้วก็หมึกไข่ย่างนะ โอเคนั้นเดี๋ยวมาชิมอันนี้ก่อน อันนี้มาแล้วนะคะ ยำหอยนางรมน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
เนี่ยจัดจ้านดีไหม
จัดหอยนางรมสดนะ แล้วก็รสชาติแบบจัดจ้านเลยนะคะ เปรี้ยวนำนะ สะใจเลยนะ ร้านนี้เบียร์ว่าต้องมาตอนเย็นๆกลางคืนกลางคืนน่ะ น่าจะดีเพราะว่าตอนคืนตอนเย็นอ่ะ ตรงนี้น้ำมันจะขึ้นเต็มเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยแล้วก็บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวรออีกสองอย่าง อันนี้นะคะมาแล้วหมึกไข่ย่างน่ากินมากดูดิ ไข่แบบจริงจังอ่ะ เมื่อกี้เขาย่างในครัวนะ ได้กลิ่นออกมาจากข้างนอกเลยอืมอืมอร่อย น้ำจิ้มดีมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสองอย่างพอดีมีกุ้งเบียร์ทานไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวให้พี่หมีชิมให้ละกันนะ มา
ก็เดี๋ยวจะชิมในตัวห่อหมกมักห่อหมกทะเลนะพอดีเขาดันใส่กุ้งมาด้วยแล้วข้อดีอะเขาแยกน้ำมะพร้าวมาให้ด้วย
เออ เออดีอ่ะน่ารักมากเลย
เออบางที่เขาก็ไม่ทำให้นะ
อืม
เออขออนุญาตนะ
ได้ กุ้งไปเลยจ้า
ชิ อืมตัวใหญ่อยู่นะ
ตัว อืม ใช่ใช่
อืมสดมาก
รสชาติเป็นไง เผ็ด เปรี้ยว เค็มยังไง
จัดมาก
เออ
เผ็ดเค็มหวานตามนิดนึง
อืม
อืม
แล้วก็ต่อไป
เดี๋ยวมาลองเขียวหวาน
เออ เขียวหวานกุ้ง
ขอลองขอข้าวหน่อยอืม
วันก่อนพี่หมีเพิ่งบ่นบ่นว่าอยากกินแกงเขียวหวานกุ้ง
ใช่แล้วแบบบางร้านเขาไม่ค่อยทำขายกันไงเขียวหวานกุ้งอ่ะ
ใช่ อืม
แล้วเขาทำเป็นหม้อไฟมาด้วยนะ
ใช่
กุ้งอาจจะตัวไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่เท่าอยู่ในห่อหมกแต่ว่าน่าจะกำลังกินแหละอืม
ก็ใช่กำลังกิน
ไปถึงขนาด
อ๋อ โอเค
อืม หากินยากคือบางร้านเขาก็ไม่ค่อยทำอืม
อืมใช่
กุ้งสดเหมือนกัน รสชาติดีจัดตามแกงเขียวหวานที่ควรจะเป็นอ่ะ
อืม
อืมแล้วก็ไม่หวานมาก
อืมโอเคงั้นก็เดี๋ยวขอตัวไปจัดการกับข้าวมื้อกลางวันบ่ายๆของเราก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ที่พักเนาะ
อืมครับ
โอเคครับ โอเคก็เมื่อกี้นะคะจากร้านโต๊ะครูนะคะ ก็ขับออกมานิดนึงนะคะ จะมาร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อ Evergreen Never Blue นะ ร้านเป็นร้านเล็กๆตรงนี้เองนะคะ จริงๆร้านเนี้ยเบียร์กับพี่หมีอะตั้งใจจะมาหลายทีแล้วมาไม่ถึงสักทีนะไปไปซื้อกาแฟก่อนเข้าที่พักกัน โอเคก็ได้กาแฟมาแล้วนะคะ ของเบียร์จะเป็นคาราเมลมาเคียโต้เนาะชอบกินเมนูนี้นะคะ ของพี่หมีก็จะเป็นอเมริกาโน่นะ นี่ร้านเขาน่ารักมากเลยนะ มีพวกเป็นพวกของ handmade อะไรอย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์นู่นนี่ขายมีไอติมด้วยนะ แล้วก็มีที่นั่งโซนด้านนอกที่เป็นสวนด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้คนเยอะก็เลยไม่ค่อยแบบสะดวกถ่ายฟุตมาเท่าไหร่นะ โอเคนะมาชิมกาแฟกันดีกว่า คาราเมล อืม อืม คาราเมลหอม หอมแบบมีความหอมกลิ่นไม่ไหม้นิดๆแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะคะอันนี้ก็สั่งหวานน้อยไปนะคะ แล้วก็กาแฟหอมๆกำลังดีนะ อันนี้ของพี่หมีอเมริกาโน่ อืม ประมาณคั่วกลางอ่ะไม่ได้เข้มมากนะคะ แล้วก็แบบ มีความรู้สึกไม่ไม่ขื่นขมเลยนะ กาแฟโอเคอยู่หอมๆนะคะโอเคนั้นเดี๋ยวขอจิบกาแฟดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปเข้าที่พักกันนะคะ ที่พักของเราคืนนี้แบบที่อยากมาเพราะอะไรรู้ปะตอนเย็นหน้าโรงแรมมีเหมือนคล้ายๆสตรีทฟู้ดอะตลาดโต้รุ่ง เดี๋ยวพาไปกินนะโอเค แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูโรงแรมกันก่อนนะคะโอเค ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่ โนโวเทล มารีน่า ศรีราชา แอนด์ เกาะสีชังนะคะ เพราะว่าที่พักเขาจะมีทั้งฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ตรงเกาะสีชังด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เบียร์พักที่ฝั่งเนาะ ห้องที่เราจองมาก็คือจะเป็น deluxe sea view นะคะ เบียร์มาช่วงหยุดยาวนะคะ ก็ประมาณคืนละ สามพันหกร้อย บาทนิดๆนะคะ รวมอาหารเช้าด้วย โอเค เปิดมาก็มาดูฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะ โอเค ก็จะมี เตารีดนะคะ แล้วก็ชุดคลุมอาบน้ำ มีไฟฉายให้ด้วยนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นไม้แขวนเสื้อนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตู้เซฟซ่อนอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น อื้อหือ ไดร์เป่าผมนะคะ สาวๆ ไม่ต้องเอามาก็ได้นะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง อะไรเนี่ย ทึบๆ โอเค นี่เขาเปิดอย่างนี้ เป็นห้องน้ำนะคะ โอเค อุ้ย ห้องน้ำปุ๊บเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ มี shower gel นะคะ แล้วก็แชมพู shower cap นะคะ ก็มีสบู่ล้างมือให้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ขวามือนะคะ อ่ะ พี่หมีมาดู ปุ๊บ เขาก็จะแยกเป็นห้องสุขานะคะ มีโถสุขภัณฑ์ แล้วก็มีสายฉีดชำระไหมพี่หมี
นี่
มีด้วยนะ โอเค แล้วก็มาฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ เป็น shower มีเป็นฝักบัวแล้วก็ rain shower ด้วยนะคะ โอเค ก็ดีชอบ คือแยกห้องกันไปเลย ไม่ต้องทะเลาะกันนะ โอเค ไปดูข้างนอกมั่ง โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบโซนมินิบาร์แหละนะคะ ก็จะมีน้ำให้สองขวดนะคะ แล้วก็ติกน้ำกินมาม่านะคะ แล้วก็มีชานะคะ แล้วก็ กาแฟอะไรตรงนี้ก็คือทานได้เลย มีแก้วให้พร้อมนะคะ แล้วก็ตู้เย็นตรงนี้เนาะ โอเค แล้วก็มาเดี๋ยวดูฝั่งนี้มั่ง เตียงนะคะ เบียร์จองมาเป็น king size นะคะ แล้วก็มีหมอนให้คนละสองใบ ทำไมหมอนมันพับเงี้ย เฮ้ย มันเป็นทรงแบบนี้เลยอะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หัวเตียงก็จะมีไฟอ่านหนังสือตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟ แล้วก็มีเป็นแบบช่องแบบเสียบ ยู เอส บี ชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็นี้เป็น control master ไฟในห้องนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะพี่
ลำโพงบลูทูธที่ชาร์จที่ชาร์จไร้สาย
ลำโพง อ่า มีที่ชาร์จไร้สายด้วยนะคะ โอเค ไปดูฝั่งนู้นมั่ง มีเหมือนกันไหม ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีเป็นปลั๊กแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็มีสายเสียบ ยู เอส บี นะคะ มีสองช่องแน่นะคะ แล้วก็โทรศัพท์อยู่ฝั่งนี้นะ โอเค แล้วก็ข้างหลังพี่หมี ปึ๊บก็จะเป็นโต๊ะนั่งทำงาน นะคะ หรือว่าสาวๆจะไว้นั่งแต่งหน้าก็ได้นะ โต๊ะกว้างดีนะคะ แล้วก็มีปลั๊กตรงนี้อีกนะ ปลั๊กเขาให้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเบียร์กับพี่หมีก็น่าจะเป็น โต๊ะสำหรับชาร์จนู่นนี่แหละนะคะ มีทั้งแบบ ยู เอส บี ทั้งปลั๊กธรรมดานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโคมไฟ เมื่อกี้พี่หมีแอบเล่นไปนะคะ ก็คือแบบ มีที่แบบชาร์จไร้สายด้วยนะคะ ก็คือวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะคะ
มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะ
ไหน อ๋อ นี่ไง
ไม่ใช่น้ำช่องสายสายแลน
อ๋ออันนี้
อันนี้
เฮ้ย เขาปิดไว้งี้แสดงว่าเขาไม่ให้ใช้เปล่า
เปิดได้เมื่อกี้ลองแล้ว
อ๋อเปิดได้ยังไงอย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อ โอเค
ใครเอาเครื่องเกมมาเอาโน้ตบุ๊กมาต่อจอได้
อ๋อ ต่อจอได้เลย เออ ดีเก๋ๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่นอนพี่หมี
ตลอด
เฮ้ย ใหญ่อยู่นะ ทะเลาะกันก็เนี่ย ตีกันก็แบบเนี่ย ผัดกันนอนตรงนี้นะคะ นอนสบายดี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวิว ซีวิวนะคะ จองช่องซี เอ้ย ไม่ใช่ จองห้องซีวิวมาก็ต้องซีวิวสิ นี่
อืม
แต่ตอนนี้น้ำลงนะคะ เห็นเมื่อกี้ถามพนักงานเขาบอกว่าเย็นๆมั้ง น่าจะน้ำขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นอะไรนะ ท่าเรือ
ท่าเรือ
นะคะ ถ้าเราจะข้ามไปฝั่งเกาะสีชังที่เป็นที่พักเขาก็เหมือนจะข้ามตรงนี้แหละ
อืม
ก็จะมีเรือมารับนะ โอเค นี่รีวิวห้องก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเบียร์กับพี่หมีอ่ะ จะพาไปเดินกินแถวนี้นะคะ เพราะว่าไปหาข้อมูลมานะคะ คนอื่นเขารีวิวไว้ก็คือเหมือนแบบตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบแหล่งชุมชน แล้วก็มีเหมือนพวกตลาดโต้รุ่งที่เขาขายตอนเย็นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบประเด็นที่มาพักที่เนี่ยเพราะอันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเราไปดู facility ต่างๆของโรงแรมกันค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ที่บริเวณชั้น สี่ ทั้งหมดนะคะ ทั้งสระว่ายน้ำนะคะ ฟิตเนส แล้วก็สปานะคะ สระว่ายน้ำกับฟิตเนสเนี่ยก็คือวิวดีมากๆเลยนะคะ มองไปก็จะเห็นแบบเป็นวิวทะเลท้องฟ้าสวยๆนะคะ
Something struck me.
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ ก็คือตรงบริเวณท่าเรือของโรงแรมนะคะ ซึ่งท่าเรือเนี่ยเขาทอดยาวออกไปในทะเลเลยนะ ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยน้ำขึ้นนะคะ ถ่ายรูปสวยเลยค่ะ ใครๆที่มาพักเนี่ยก็อยากจะมาถ่ายรูปจุดนี้นะคะ เบียร์กับพี่หมีก็มายืนถ่ายรูปกันอยู่นานเลยค่ะ ก็ร้อนหน่อยนะคะ แต่ว่าอยากได้รูปสวยๆก็ยอมค่ะ
Through it all. Oh, I could not fake it, no matter how I try.
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ ก็คือถ้าเดินออกมาจากตรงโรงแรมไปปากซอยตรงเนี้ย ก็เดินไปมันก็จะมีร้านของกินเยอะๆ <laughs> ไป ก่อนมาพักที่นี่นะคะ เบียร์ก็ได้ข้อมูลมาค่ะว่าที่หน้าโรงแรมเนี่ยเขามีของกินขายด้วยนะคะ เป็นสไตล์เหมือนแบบตลาดโต้รุ่งของคนแถวนี้เขานะคะ บางร้านเนี่ยเขาก็เปิดตั้งแต่ตอนช่วงเช้าเลยนะคะ บางร้านก็มาเปิดช่วงเย็นนะ แล้วร้านเขาก็จะเปิดจนถึงประมาณสัก สี่ห้าทุ่มนะคะ มีทุกวันเนาะ มีอาหารทั้งคาวหวานให้เราเลือกเลยค่ะ
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ใช่
จะโอเคเอาไก่ปีกไข่ยังไงอะคะปีกอันเนี้ยว่าเอาแบบไหน
แล้วแต่ว่าเลย
เอาหนังอันหนึ่ง <laughs> หนังไก่ทอด หนังไก่ทอดสองถุงอกไก่หนึ่งอก ตอนแรกจะเอาถุงเดียวพี่หมีอะบอกถุงเดียวไม่พอหรอกหนังไก่อืม ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ ตรงเนี้ย ที่
แล้วตรงนั้นเป็นอะไร
โอเคตรงนั้นแบบมีร้านบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็เป็นพวกแบบ ร้านอะไรอะเมื่อกี้เห็นเออปลาหมึกย่างเดี๋ยวไปปลาหมึกย่างดีกว่าแล้วก็มีร้านหอยทอดผัดไทยอาจจะกินหอยทอดผัดไทยเดี๋ยวไปดูก่อนแต่ อืม อ๋ออันนี้มันเป็นตัว เอาไหนว่าเอาแบบไหน อ๋อสรุปมานั่งกินตรงร้านบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะแล้วก็ หนังไก่กรอบๆ
อืม โอ้โหกรอบมาก
อืม เขาทอดกรอบแห้งมากแต่แบบว่าไม่ขมนะ อันนี้ของมาแล้วนะคะเบียร์สั่งบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงคือได้เร็วมากอะ ลองชิมน้ำซุปก่อน อืมได้อยู่นะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงเลย เสียดายหมูกรอบหมด ขโมยพี่หมีชิม อืม
ขอบครับ
เดี๋ยว หมูแดงนุ่มดีแต่ว่าน้ำราดหวานไปนิดนึงเบียร์ไม่ชอบกินหวานหวาน โอเค คนเดียวขอไปกินข้าวก่อนนะคะเบียร์ว่าแบบของกินก็โอเคอยู่นะแล้วก็วันนี้มันเหมือนแบบมีลมเย็นๆอะนั่งเราไม่ค่อยร้อนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนสาธารณะก็เห็นคนพื้นที่เขาก็แบบมาซื้อของกินกลับบ้านกันนะคะ ไปกินข้าวก่อนมื้อเย็น ลืมชิมปลาหมึก หืมไข่ปลาหมึกน่ากินมากแล้วแบบไม้ยี่สิบห้าบาทเองอะเบียร์ว่าไม่แพงนะลองชิม อืม อร่อย เขาย่างดีเลยเหมือนเขาเอาไปทอดก่อนอะเหมือนปลาหมึกไข่ปลาหมึกทอดเนาะแล้วก็มาย่างเพิ่มมันก็จะหอมๆแล้วก็ ตอนแรกนึกว่าน้ำจิ้มมันจะเผ็ดมากอะแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะแล้วก็ผสมหวานๆหน่อยโอเคเลย
เดี๋ยวไปกินไอติมต่อ
เดี๋ยวไปกินไอติมต่อ เดี๋ยวอันนี้ยังหมดไม่หมดเลยจะไปกินไอติมต่อแล้วเหรอ อืมได้แล้ว ไอติมกะทิจริงเขามีหลายรสนะแต่อยากกินไอติมกะทิแล้วก็ท็อปปิ้งเขาให้ตักเองได้เลยอันนี้สี่สิบบาทได้ตั้งเยอะแน่
อืม
อืม
โอเคอยู่นะ
อืม
กะทิแล้วก็แบบไม่ได้หวานแบบเจี๊ยบอ่ะ อร่อย
ชื่อร้านอะไรนะ
ราชาไอศครีมศรีราชา
อืม
เห็นในรีวิวคนก็บอกว่าอร่อย เมื่อกี้เห็นมีรสทุเรียนด้วย อืม
อีกยัง
ยังกินไม่หมด เดี๋ยวไปกินต่อ โอเค งั้นไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันอีกทีมื้อเช้าเลยแล้วกันเนาะ
อืม
กินบุฟเฟ่อาหารเช้า หกโมงเช้า เดินจะถึงปากซอยโรงแรมอยู่แล้ว เห็นผัดไทยหอยทอดจริงๆมองตั้งแต่ตอนเดินถามมาแล้วแหละ ว่าน่ากินมากเลย ก็เลยแบบซะหน่อย นี่ดูหอยดิ เขาให้หอยเยอะมากเลยอะ แต่เบียร์ชอบกินแป้งครับ อืม ร้อน อืม อร่อยเลย แป้งคือแบบมีความนุ่มแบบประมาณที่ชอบ ไม่กรอบนะคะ แล้วก็ไม่ได้เละจนเกินไปนะ ใช้ได้ ผมพี่หมีผัดไทย ขโมยกินหน่อย ไม่มีกุ้งเนาะ อืม ซอสผัดไทยเขาก็เข้มแล้วนะ เผ็ดด้วย
อันนี้ปรุงไปแล้ว
อืม พี่หมีปรุงเพิ่ม ใช้ได้ใช้ได้ โอเคอยู่แล้วก็
ร้านอยู่ตรงข้ามโลตัสอยู่ข้างหน้าโลตัส
เออ ร้านอยู่ข้างหน้าโลตัสตรงนี้เลย แล้วก็เดินถัดไปหน่อยก็คือซอยโรงแรมแล้วอะนะ โอเคเลย แล้วก็ไม่แพง อันนี้ไม่สั่งแบบธรรมดาเขาให้เยอะมากเลย เดี๋ยวว่ากินไม่หมดหรอกเนี่ย ห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน เจอกันอีกทีมื้อเช้า จริงๆแหละ
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up.
ก็ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ หกโมง เดี๋ยวเราลงไปทานข้าวที่ห้องอาหารชั้น จี กันนะคะ ห้องอาหารเช้าอยู่ชั้น จี ไป
Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weak.
เดี๋ยวเรามาดูรายอาหารเช้ากันนะคะ เริ่มตรงนี้เลย มีอะไรอ่ะ เป็นถั่วในซอสมะเขือเทศ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นมันฝรั่งอบนะคะ นี่ก็จะเป็นแฮม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเบเกอรี่นะคะ มีขนมเค้ก เดนนิส ครัวซอง อะไรพวกนี้ มีขนมปังเนยสดด้วย แล้วก็เป็นแยมต่างๆนะคะ ก็ขนมปังปิ้งก็มี นี่จะเป็นโซน cold cut นะ โอ้ น่าทานดีอันนี้ แล้วก็มีชีสด้วยนะคะ ก็ผลไม้อบแห้ง นี่ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ น่าจะข้าวต้มหมูนะ
แล้วก็อันนี้เครื่องปรุงเนาะแล้วก็มีข้าวสวย นะคะ อันนี้ข้าวผัด นะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นผัดผักโหอวบเชียว อุ้ยอันนี้พี่หมีชอบแน่เลย ไม่รู้พะแนงหรือแบบแกงแดงอะที่มันเป็นแกงหมูอะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมิโซะซุป นี่ เราก็เติมเครื่องเอาเองเนาะ แล้วก็จะมีนมสดนะคะ น้ำส้ม แล้วก็น้ำฝรั่ง อันนี้เป็นน้ำดื่ม ก็ส่วนอันนี้กาแฟ กาแฟเราก็กดเองได้เลย มีลาเต้ อุ้ยมี flat white ด้วย คาปูอะไรพวกนี้นะคะ มีไทยทีด้วยนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเบียร์กับพี่หมีก็ขอตัวไปตักอาหารเช้าทานก่อนนะคะ ก็ตักอาหารมาทานพอสมควรแล้วนะคะ เมื่อกี้เบียร์กับพี่หมีลงมาเร็วอะตรง Station Eight กับก๋วยเตี๋ยวอะมีด้วยนะ แต่ว่าเหมือนพนักงานเขายังไม่มานะคะ แล้วก็พวกแบบไส้กรอกอะไรเงี้ย น่าจะมาทีหลังเนาะ ตอนนี้ที่ตักมาทานก็จะเป็นข้าวต้ม ข้าวผัดน้อยๆนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกโคคัตชีสนะคะ แล้วก็แฮมอะไรพวกเนี้ยเนาะ แล้วก็ของพี่หมีก็ข้าวต้มเหมือนกัน แล้วก็ที่แน่ต้องมีข้าวแกง <laughs> ของพี่หมีก็คือเป็นแกงหมูแหละนะคะ ข้าวสวยก็เดี๋ยวทานประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยไปตักเพิ่มนะคะ ห้องอาหารก็ดูนั่งสบายๆเนาะพี่หมีแบบ เห็นวิวทะเลด้วยอะไรเงี้ยนะ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สองวันหนึ่งคืนที่ทริปศรีราชาของเรานะคะ ก็เป็นเมืองที่เหมือนแบบมีของกินเยอะเนอะพี่หมีมากี่ทีก็มีร้านให้ไปเลือกใหม่ๆตลอดนะคะ ก็ฝากติดตามเบียร์กับพี่หมีด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
อ่ะมาสรุปทริปศรีราชาสองวันหนึ่งคืนกันนะครับมาเริ่มกันที่แรกร้านอาหารโต๊ะครู
เนี่ย อืมร้านนี้เบียร์ก็ปักหมุดใน Google Map ดูนะคะ เพราะว่าจะมาพักที่โรงแรมเนี่ยเราก็เลยเหมือนแบบหาว่ารอบๆเนี่ยมีร้านอะไรน่าทานบ้างมื้อกลางวันอะไรเงี้ย ก็เห็นมีคนแนะนำร้านนี้ได้ สี่จุดห้า ดาวเนาะ ไปทานก็รู้สึกว่าบรรยากาศดี แล้วก็รสชาติอาหารค่อนข้างเจ้มจ้นเลย
อืม อืม
นะคะ เหมาะกับเครื่องดื่มเย็นๆ ใช่ไหมพี่หมี
คือมาทานกลางวันก็ได้ครับมาทานตอนเย็นก็น่าจะบรรยากาศดีนะ
อืม ใช่
อืม
นะคะ ก็แนะนำ
ต่อไปร้านกาแฟนะครับชื่อ Evergreen Never Blue ก็อยู่ใกล้ๆกันขับรถมาประมาณ สามสี่ นาทีเอง
ใช่ ร้านนี้จริงๆแบบมีเพื่อนเบียร์ที่เขาอยู่ศรีราชาแนะนำมานะคะ
อืม
จะมาตั้งหลายทีและมาไม่ถึงสักทีนะคะ คราวนี้ก็ได้มาสมใจแล้วก็กาแฟโอเคเลย แล้วก็เขาขายไม่แพงด้วย
ใช่
เนาะ
เริ่มประมาณแก้วละหกสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าดริปประมาณเก้าสิบเลือกเมล็ดกาแฟได้ด้วยนะ
อืมใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็บรรยากาศร้านน่านั่งจะแบบสไตล์แบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นอบอุ่นอบอุ่น
อ่าแล้วก็มีของขายด้วยนะครับเป็นพวกของ
นะ
gift shop อะไรประมาณเนี้ย
อ่าใช่ค่ะ
นะครับก็เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะได้นะครับมีโซนนั่งด้านนอกด้วยนะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็มาพูดถึงที่พักกันก่อน โนโวเทล มารีน่า
ศรีราชาแอนเกาะสีชังนะคะ
สีชังเออชื่อยาวนะจำไม่ได้
ใช่
ก็มาเรื่องห้องพักกันก่อนห้องพักเป็นไงบ้าง
ห้องพักก็ขนาดกำลังดีเนาะก็พักผ่อนได้แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยคือมีเนี่ยโซฟาที่เรานั่งอยู่อะโซฟาใหญ่นะคะ
อืม
พี่หมีนอนได้ให้พี่หมีนอนโซฟา
ตลอดอะ
<laughs> นะคะ แล้วก็ห้องน้ำอะก็คือชอบตรงที่เหมือนแบบห้องอาบน้ำกับห้องสุขาเนี่ยคือแยกกันไปเลยนะคะ
แยกโซนกัน
ไม่ต้องตีกันก็แบบใครจะทำธุระตรงไหนก็ปิดประตูของตัวเองไป
อืม
นะคะ แล้วก็เอ่อบรรยากาศตอนตรงที่เราไปถ่ายรูปตอนเย็นอะอะไรนะ ตรงที่มันจะมีเหมือนแบบท่าเรือ
เป็นท่าเรือเออ
นะ ถ่ายรูปสวยดีนะคะ
ขอเพิ่มเติมในห้องนิดหนึ่งคือเป็นโรงแรมที่ให้ทีวีใหญ่มากครับเพิ่งสังเกตเหมือนกันเนี่ยประมาณห้าสิบนิ้วแล้วก็
อืม อืม
มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่แยกออกมาให้เลยนะครับถ้าใครจะเอาโน้ตบุ๊กเอาเครื่องเกมมาต่อเล่นก็เล่นได้เลย
อืม
แล้วก็มีจุดชาร์จไร้สายให้สองจุดนะครับหัวนอนด้วยโต๊ะทำงานด้วย
อืม อืมใช่
นะครับอันนี้ก็สะดวกไม่ต้องพกสายชาร์จมาเองนะ
ใช่ปลั๊กเยอะดีแล้วก็ที่นอนก็นอนสบาย
โอ้ที่นอนนอนสบายมากนะครับแล้วก็ใช้เครื่องนอนดีอ่ะอีกคนลุกอีกคนไม่รู้สึกเลยนะครับ
ครับ
ต่อไปอาหารเช้าเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
อ่า อาหารเช้าเบลว่าก็มีพอสมควรก็ไม่ถึงกับเยอะ
อืม
ถ้าถ้าใครคาดหวังว่าแบบโหจะเยอะอู้ฟู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้น
อืมไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอ่ะคุณภาพโอเคแล้วก็รสชาติดีนะ
นะคะ อืม ใช่งับ
หลายๆเมนูที่กินก็ชอบนะครับ
เออใช่ โดยเฉพาะอาหารไทยอะรสชาติโอเคเลยที่หมีชอบอะ
ใช่ แล้วก็มาพูดถึงมื้อเย็นนิดนึงที่เมื่อวานเราออกไปกินข้างนอก
หน้าโรงแรม
ตรงหน้าโรงแรมนะครับอ่ะเป็นยังไงมั่ง
ก็อารมณ์เหมือนประมาณว่าตลาดโต้รุ่งของคนที่เขาอยู่ละแวกนี้อะเนอะเพราะว่าเบียร์เห็นคนพื้นที่เขาก็มาขับรถมาจอดแล้วก็ซื้ออะไรเงี้ย
ใช่
มีของกินพอสมควรนะคะพอให้แบบเดินกรุบๆหนุกหนานเหมือนเหมือนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วเราก็ไปเที่ยวตลาดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า คำว่ามีประมาณหนึ่งคือประมาณสิบสี่สิบห้าล้านนะครับประมาณนี้นะจะได้คาดหวังให้ตรงกันก่อนเดี๋ยว
อืมใช่
<laughs> เดี๋ยวคิดน้อยคิดเดี๋ยวบางคนคิดเยอะไปคิดน้อยไปนะอะไรประมาณนี้
<laughs> อ่าค่ะ ก็มีทั้งของคาวของหวาน
ใช่ก็ฝากท้องได้ครับเผื่อเบื่อเบื่ออาหารโรงแรม
นะคะ อืมชอบสุดน่าจะเป็นไอติมกะทิอ่ะร้านนั้นอร่อยดี
นะครับ <laughs>
นะคะ ก็เดินไม่ไกลนะ
อืม ครับ
ก็น่าจะประมาณนี้
ครับสำหรับทริปนี้ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกครับสำหรับใครที่เดินทางผ่านมาท่องเที่ยวแถวบางแสนศรีราชานะครับอาจจะช้อปปิ้ง่บางตัวเลือกไปใส่ไว้ใน
เนาะ ใช
plan ของเพื่อนๆก็ได้นะครับส่วนวันนี้ก็น่าจะลากันไปตรงนี้นะ
ใช่ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน นะบ๊ายบาย
May you always find your way to higher ground.
บ๊ายบายครับ
May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough.